ช่วง ปากว่า มหาชน
โอเค
มาถึงตลาดแล้ว
ตลาดนี้ชื่อว่าอะไร
อันนี้ชื่อตลาดศาลายาค่ะ อยู่ใกล้กับที่ร้าน
ถามหน่อยดีกว่านุ่นปกติเนี่ยมีกิจกรรมไหนที่ได้ทำกับคุณท็อปบ่อยๆมั่ง
ค่ะ วันว่างจริงๆชอบชอบอยู่บ้าน
ครับผม
อยู่บ้านแล้วก็เช่าหนังมาดูไปอาศัยแบบแล้วแต่บ้านใคร
อ๋อสบายสบาย
เดี๋ยวนี้ท็อปเขากำลังเห่อขี่จักรยาน
อ๋อช่วงนี้กำลังฮิตเลยนะ
ใช่เพราะเขาดีไซน์พวกอ c เซสซอรี่เกี่ยวกับจักรยาน
ทำด้วยไม้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
มีไม่เป็นแบบแผ่นสะท้อนแสงเขาดีไซน์เองอะค่ะ
ไอ้ยะ อีโคอีโค
ไปดูได้ที่ Eco Shop นะคะ
อ่า
เมาเรื่องของนุ่นไปเยอะแล้ว เรื่องหวานใจของเขา
ค่ะ
อุ้ยเค้กดูน่ากินนะ
เธอล่ะ
เออ
ใส่
ก็มีค่ะก็มีคุยคุยค่ะ
ลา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 
ยังไงยังไงยังไง
ใคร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 มีคุยคุย
เป็นยังไงเป็นยังไง
เธอใช่ไหม
อ่ายัง
เล่าสิเล่าสิ
แม่
ไง
เมาสิ
พี่
ฉันรู้ฉันรู้ฉันรู้
เอ๊ะอย่าโกหกนะเอ๊ะ
หนูมาเซอร์ไพรส์แล้วทำไมหนู
ทำไมหนูโดนล่ะ
ยังไงยังไงเธอเมาสิเขายังไปส่งเธอเหมือนเดิมไหมที่บ้านอ่ะ
ส่งส่ง มารับด้วยมารับด้วย
เขาเรียกในห้างเลยดีกว่าเรียกว่าในห้างเลยนะ
เมาเมาตอนเล่นละครเวทีตอนซ้อมนี่บอกให้เขาไปไหนขับมาเองขับกลับเองมีคนมารับมาส่ง
เออ สบายว่ะสบายว่ะ
สวยสวยดูสวย
สีสวย
อ่าหลังจากที่เราเดินดูของนั้นนี่อุ้ยของน่ากินเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราต้องกลับไปช็อปแน่นอนแต่ว่าตอนนี้เรามาหย่อนก้นเบาๆนิดนึง
ใช่ค่ะ
ครับผม
ว่า เมื่อยนุ่นเป็นคนที่เล่นหนังผีมากที่สุดเลย
อืมเยอะมาก
มีเหตุการณ์ไหนที่แบบว่า ขนพองสยองเกล้า หัวฟู
เออ ส่วนใหญ่เวลาเล่นพวกนี้เนี่ยโดนกันตั้งหลายคนอ่ะ
ไม่เคยเจอกับจางๆแต่มี มีอย่างตอนเป็นชู้กับผีอะค่ะเป็นหนัง
อืม อืม
ในเรื่องนี้ต้องอุ้มอุ้มลูกนั่งอยู่ใต้ใต้ต้นไม้ตอนเย็นๆแสงแบบเรียกผีพระอ้อมอะเวลาแบบผีพระอ้อม
เออ แต่อ้อม
เราก็ไม่คิดอะไรก็เราก็อุ้มเด็กน้องเพิ่งเกิดได้ประมาณไม่ถึงอาทิตย์อะค่ะต้องอุ้มตั้งแต่ที่ที่ในเซตเอ่อที่แต่งตัวก็อุ้มน้องเขาไม่ไม่ร้องเลยอะจนพอไปนั่งใต้ต้นไม้ปุ๊บ
อุ้ย
เด็กเพิ่งเกิดอะ ร้องแบบเหมือนเลือดจะแตกออกจากตัวคือร้องแบบ
โอ้ยจ้า
คือแหกปากแบบเสียงดัง
ร้องมากแล้วก็แบบเฮ้ยแล้วก็รีบบอกไม่ใช่นู่นนะไม่ใช่นู่นแบบนึกว่าเราผิดเนี่ยก็รีบออกมาเราออกมาจากต้นไม้สามก้าวเด็กเงียบ
เกิดอะไรขึ้น
อุ้ย
เออเออเออเดินเข้าไปใหม่
ก็เดินไป พอนั่งปุ๊บ
ปุ๊บ
ตัวแดงแบบเวลาเด็ก
ร้องอีก
โอ้ยเออ
เพิ่งเกิดแล้วเวลาร้องเลือดมันแบบสูบฉีดอะ
อ่า
จนแบบตัวจะแตกแล้วน้องกลัวน้องเลือดออกน้องก็ออกมา
ลูกเกรงไปหมด
น้องว่าเริ่มแบบขนลุกนะ
ออกมาก็หยุดอีก
หยุด
อ่า
อันนี้ครั้งที่สองแบบชาร์จบ้างก็แบบ
เอาละไม่ธรรมดาละเออ
เอาล่ะครั้งสุดท้ายนะที่บอกตัวเองว่าถ้าครั้งสุดท้ายเป็นอีกนะ ซีรีส์แบบไม่ถ่ายนะเว้ยกลัวอะไรอะ
เออ เออ
ยังไม่ทันจะนั่งเลยแค่ก้าวเข้าไปอีกสองก้าวน้องร้อง
ก็เลยโอ
นุ่นก็เล้ยถอยแล้วก็แบบว่า
ย ถ่ายไม่ได้
พี่เอาน้องไปเถอะน้องถ่ายไม่ได้หรอกแล้วก็เอาเอาเด็กปลอมอะค่ะ
อืม อ๋อ
อืม
แต่ทุกคนก็ปล่อยหนูไว้ใต้ต้นไม้คนเดียวแล้วกล้องอยู่ไกลมาก
คนโอ้ยตาย อ๋อนี่เหรอ
เออ
รักกันสุดๆอะ
มีอีกคำถามหนึ่งมาถามด้วยอยู่วงการมานานละ ข่าวไหนที่นุ่นรู้สึกว่า เร่งที่สุดเลยอะรับนี่ได้เออมีเปล่า
ข่าวแรกที่เราเจอในชีวิตอะค่ะ
อืมอืม
หยิ่ง
อืม
ดูมันซอฟเนาะแต่มันเหมือน
อืม อืม
เหมือนคนที่ไม่เคยเจออะไรเลยอะเรา
อืมอืม
เราอยู่นุ่นโตที่ลำปางไปเรียนมหาวิทยาลัยที่เชียงใหม่
อืม
สังคมเราก็แค่เพื่อนผู้ชายกับบ้าน
ครับผม
เออเออ
เราไม่มีใครที่เราไม่รู้จักเราก็ด่าเราแล้วก็พูดถึง
อ๋
อืม
เราไม่ดีอะ
อ
อืม
พอวันหนึ่งเล่นเพื่อนสนิทแล้วก็โดนเขียนด่าในตอนนั้นอินเทอร์เน็ตกำลังเริ่มมาว่าแบบ เป็นดารานอหนูจากภาคเหนือหญิง
อืม
คือคำว่าหญิงอะมันมันเจ็บมากครั้งนั้น
อ๋อเพราะเรา
อืม
เรายังไม่มีแบบวัคซีน
อืม ในความรู้สึก
ป้องกันความรู้สึกอะ
อืมอืม
ครั้งนั้นรู้สึกว่าแย่จนไม่อยากทำงานในวงการ
อืม
ต้องถามคุณนุ่นว่าจริงๆแล้วเนี่ยผ่านงานมาเยอะมาก
อืม
พิธีกรนักแสดงไม่ว่าจะเป็นละครเป็นหนังละครเวทีมาหมดแล้วคิดว่ายังมีอะไรที่อยากจะทำและยังไม่ได้ทำอีกไหมฮะ
จริงๆอยากเป็นดีไซเนอร์แบบจริงจังอะค่ะคือตอน
อืม
อ๋อ
นี้ ตอนนี้ที่ร้านนุ่นก็ดีไซน์แบบ interior เองแล้วก็ทำแบบงาน
อ่าอ่าอ่า
ดี ไอ วายเล็กๆแต่ว่านุ่นเปิดบริษัทมานานแล้วชื่อ
ครับผม
Good Noon Day ค่ะ
อ๋อเหรอ
เป็นบริษัทที่เกี่ยวกับงานดีไซน์
เออเออ
แต่งานเราก็งานละครก็เข้ามางานหนังก็เข้ามายังไม่ได้ทำ product ออกมาแบบจริงจัง
อ๋อไม่ค่อยมีเวลา ดีไซน์นี่คือดีไซน์เฟอร์นิเจอร์หรือว่าอะไร
ทั้งเฟอร์นิเออไม่เชิงเฟอร์นิเจอร์นุ่นชอบงาน
interior
product ค่ะแล้วก็
product โอเค
อ๋อ
แล้วก็ไปทำ renovate ห้อง
ครับผม
รับจ้าง job แรกทำให้บ้านท็อปเป็นคอนโดเก่าเอามา renovate ภายใต้งบที่น้อยที่สุด
อืมอืม renovate มา
สี่หมื่น
อืม
บาท
แล้วเราเกินงบพี่ท็อปไหมครับ
ส่งมันได้
ไม่ไม่
แค่นั้นก็คือทำได้
มามามาให้มาแสนหนึ่งแล้วก็ ใช้ไปสี่หมื่นกว่า
โอ้โห
อุ้ยแต่ละประหยัดมากเลยอะ
คุ้มมาก
สวยมาก
เอ๋เธอเลย
เอออวดละอวดละโอ้ยฉันยังไม่ทำให้เธอเลย
เธอให้เขาไปสองหมื่น
ลูกค้านี่ไงลูกค้ารออยู่นี่
เอ๋
หนูหนูรออยู่หนูรอได้
เออ
ให้ไปสองหมื่น
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
แต่เอาแบบสี่หมื่น
แรงไปปะ
สองหมื่นเพื่ออะไร
นะ
แรงไปปะ
ในในในใจแบบไม่กล้าพูดใช่ไหม
หาโต๊ะสี่ขา
<laughs> นอกจากงานนี้แล้วพี่นุ่นยังมีแบบว่าดีไซน์งานของตัวเองแบบเป็น product ขึ้นมาด้วยแล้วจริงๆ พวก scrub พวกแบบเกี่ยวกับผิว
เ
เออ
ตัวอะไร
ออ
อ๋อความสวยความงาม
อย่างงี้ด้วยนะ
อ๋อเหรอ
นุ่นนุ่นทำเป็น social enterprise ค่ะ คือเราเอางานดีไซน์เราไปดีไซน์ packaging โลโก้ packaging mood and tone เอาของดีของเมืองไทย ตั้งใจคือให้มันเป็นกองทุนคือเราเอาเอาของดีจากที่ไหนมาเราจะไปตั้งกองทุนให้กับชุมชนนั้นค่ะ
ครับผม
เออวันนี้น่ารักมากเลยเนอะวันนี้ต้องขอบคุณนะทั้งแขกรับเชิญด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
ครับผม
น้องเอ๋แล้วก็น้องนุ่นด้วยนะคะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณนุ่น
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเอ๋
วันนี้ต้องขอบคุณสถานที่ด้วยที่ตลาดศาลายาและขอบคุณสถานที่ก็คือที่ร้าน Fresh Box ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
อ่ะยังไงติดตามตอนต่อไปได้ใหม่นะทุกเที่ยง ยี่สิบห้า ช่อง ห้า วันเสาร์กับรายการ
ปากว่ามือถึง
สวัสดีครับ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
เอ๋ตั้งใจฟังเพื่อนหน่อยดิครับ
นี่เธอให้เขาทานอะไรบ้างอะไรบ้าง
ไอ้ล้อเล่น ให้ผมรอ
อร่อยอร่อย
เราหอมนี่กับกุ้งแห้ง
จังหวะอยู่ โทษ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 
จัดเต็มมาก
พิซซ่าเมนูใหม่อร่อยมาก
ผัดไทยก็อร่อย
เฮ้ยนั่งคนรักข้างๆค่ะพี่
ผัดไทยข้างๆ
เอาเหรอ
อืมเคลียร์กันหน่อยไหม
เอา
นี่
เคลียร์กันหน่อยไหม
พิซซ่า